ของไปให้เนิ่นด้วย เนิ่นสวย เนิ่นน่ารัก ซื้อโดนัทไว้อันไว้ให้เนิ่น โดนัทอันใหญ่เลยเนี่ยซื้อของให้เดี๋ยวเนิ่นไม่มีอะไรกินเนิ่นหิวแย่เลย จะไปหาเนิ่น เนิ่นจ๋าเนิ่น
ไม่ละเว้นแม้แต่ท่านออกพญาราชมนเทียนครับ โอ้โห
ออกญา ราชมณเฑียร หล่อแน่แท้ วันนี้ จะเพียรไปดู จะไปเป็นเท่า หัวงู วันนี้ต้องรู้ ได้เสีย จะใช้อุบาย แล้วจ่ายเงิน ฉันจะเอาเนิน ทำเมีย เรียบร้อยแน่เนินไม่พลาด
ไปครับเพื่อความรวดเร็วของท้องเรื่อง